ใครมีแบงค์พลาสติกใหม่ๆแบบนี้ดูให้ดีเพราะคุณอาจจะได้เงินโดยไม่รู้ตัวครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นอะไรที่นะครับคุณจะต้องทึ่งและตกใจมากๆและไม่คาดคิดนะครับว่านะแบงค์20พลาสติกที่มีอยู่ในมือคุณเนี่ยจะกลายเป็นของที่มีราคามากกว่า 20 บาทเพียงแค่คุณสังเกตง่ายนิดเดียวครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับแบงค์20นี้นะครับรุ่นใหม่ที่ออกมานี้นะครับเป็นแบงค์20แบบพลาสติกครับซึ่งที่ผ่านมานะฮะก็มีรูปแบบแปลกๆหลายแบบเลยนะครับให้ทุกท่านได้ลองศึกษาและลองหามาขายกันนะครับโดยเฉพาะแบงค์20พลาสติกเนี่ยนะฮะเป็นแบงค์20ที่มีนะแบงค์ทำออกมาผลิตพลาดค่อนข้างที่จะเยอะครับและมันสังเกตง่ายมากก่อนหน้านั้นนะครับโอ้โหทั้งเลขไม่ตรงกันบ้างอะไรหลายอย่างครับนะแต่อันนี้ง่ายกว่านั้นอีกง่ายจนไม่รู้จะง่ายยังไงเลยนะครับหยิบแบงค์20ของคุณขึ้นมาแล้วสังเกตให้ดีครับสำหรับแบงค์20ที่ผมนำมาประกาศรับซื้อนี้นะครับบอกก่อนว่าผมรับซื้อใบแรกนะผมได้มาในราคา 9,000 บาทเพื่อเอามาเป็นตัวอย่างแล้วปรากฏว่านะครับนะมีคนสนใจค่อนข้างที่จะเยอะครับนะเป็นคลิปฮือฮานะเป็นเรื่องราวฮือฮาคนอยากรู้กันนะทีนี้พอผมโพสต์ไปนะก็นะตอนแรกกะว่านะครับนะใบนั้นนะเขามีเจ้าของอยู่แล้วเขาไม่ขายนะไม่ใช่ไม่ขายนะฮะเขาจะขายแพงผมกะว่าจะไม่ซื้อแต่มันกระแสมันดีผมก็เลยอาจซื้อมา 9,000 บาททีนี้ปรากฏว่าโพสต์ไปปุ๊บมีใบที่2ตามมาใบที่2ตามมานะครับผมก็เลยซื้ออ่ะราคา 5,000 บาทตกลงราคากันก่อนเพราะสภาพมันสวยยังไงผมก็ขอเก็บไว้ก่อนง่ายมากเลยคุณมีแบบนี้นะสภาพสวยๆนะไม่ผ่านการใช้นะโอเคเดี๋ยวเรามาตกลงราคากันนะอาจจะนะได้ตอนนี้นะครับก็ยังไม่ต่ำกว่า 3,000 บาทนะครับถ้าสภาพที่ผ่านการใช้มายับยับพับพับ500ถึง 1,000 บาทคุณขายผมได้ครับอันนี้คงไม่มีปัญหาครับสังเกตดูที่แม่เหล็กที่อยู่ในแบงค์พลาสติกครับแม่เหล็กที่อยู่ในแบงค์พลาสติกนี้นะครับคุณสังเกตเลยว่าจะมีเส้นดำๆนะฮะจะมีเส้นดำๆเราเรียกว่าเส้นแถบแม่เหล็กนะครับซึ่งแบงค์ที่เราเจอกันปรากฏว่าไม่มีแถบแม่เหล็ก เพราะฉะนั้นครับดูง่ายมากครับและผมเชื่อว่าแบบนี้เป็นการผลิตผิดพลาดแน่นอนมันไม่มีใครจะมาดึงแงะงัดนะเอาไส้แม่เหล็กข้างในออกมาหรอกนะเพราะฉะนั้นนะครับนะผิดพลาดตั้งแต่การผลิตครับและมีคนเจอจริงๆมีคนเจอเรื่อยๆคุณรีบหามาขายเพราะถ้าคุณช้านะครับคนอื่นนะจะได้ราคาดีๆไปก่อนนะครับยิ่งเจอเยอะราคาจะยิ่งลดลงนะสมมติว่าผมเจอใบแรกแพงใบต่อมาจะลดลงลดลงลดลงเพราะของที่หายากถ้าเราเจอเยอะเราไม่เรียกว่าของหายากแน่นอนครับนะฮะเพราะฉะนั้นใครนำมาขายก่อนหาก่อนได้ก่อนฝากแชร์นะครับนะฝากแชร์ข้อมูลนี้นะครับสู่ญาติพี่น้องคุณด้วยนะครับใครมีแบบที่ผมรับซื้อสามารถติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนันทาง LINE ของเรานะครับก็ ID Line @ปาหนัน 888 ถ้าไม่เข้าใจยังไงนะครับก็นะฮะสามารถโทรสอบถามได้นะครับทาง 054067303 หรือถ้าใครอยากไปติดตาม Facebook ส่วนตัวของผมนะคุณไปดูได้เลยนะครับที่ปุณพัฒน์ศิระเรืองวานิชนะครับก็นะครับผมจะพยายามเอาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสะสมนะไปกดติดตามไว้นะครับรับรองว่ายืนยันว่ารับซื้อจริงแน่นอนครับร้านของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ
ของมีค่าในบ้านท่านมาเปลี่ยนเป็นเงินสด ร้านปาหนัน รับซื้อของมีค่าทุกชนิด เศษทองคำ ทองเค เครื่องเงิน เครื่องเพชร เหรียญหายาก เหรียญนิยม ธนบัตรโบราณ เงินตราโบราณทุกประเภท ของเก่าให้ราคาสูงเป็นลำดับต้นๆของประเทศ สนใจส่งภาพประเมินราคาเริ่มต้นได้ที่ Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่ Line @ปาหนัน888 หรือสอบถามเพิ่มเติมที่ 054067303